สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องโคตรฟลุ๊ค channel นะครับ วันนี้นะครับเรา มาอยู่ที่โตโยต้าขอนแก่นอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหน้าโชว์รูมนะครับ โอเควันนี้ ทางฟลุ๊คนะครับ จะพาไปรับชม รถ Revo นะครับ ที่มี ความพิเศษ นะครับ ความพิเศษในที่นี้คือ เป็นชุดแต่งนะครับสไตล์ออสเตรเลียนะครับสไตล์ออสเตรเลียย้ำอีกครั้งนะครับ ชุดแต่งสไตล์ออสเตรเลียนะครับตัวนี้นะครับอยู่ด้านหลังฟลุ๊คเนี่ยเป็นรถ Revo 4ประตูนะครับ Prerunner นะครับ ท่านผู้ชมดูที่ล้อนะครับ เห็นแค่ล้อตรงนี้ก็ยังสวยแล้วนะครับ เดี๋ยว ทางโคตรฟลุ๊คขออนุญาตกลับกล้องเพื่อให้เห็น ชุดแต่งภายนอกนะครับของชุดแต่งสไตล์ออสเตรเลีย GR นะครับ ไปดูกันนะครับ ครับผม ตอนนี้นะครับ รูปหล่อของเรานะครับตัว Revo นะครับ Prerunner 4ประตูนะครับ ชุดแต่งสไตล์ออสเตรเลียนะครับสไตล์ GR ของออสเตรเลียนะครับ ชุดนี้นะครับชุดนี้ราคานะครับทางเพื่อนร่วมทีมฟลุกนะครับ แจ้งมาว่าชุดนี้ราคาอยู่ที่ 150,000 บาทนะครับ ไม่รวมช่วงล่างนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ชุดแต่งตัวนี้นะครับอยู่ที่ราคา 150,000 บาท นะครับ ไม่รวมช่วงล่างนะครับ สไตล์ชุดแต่งนะครับ เป็นชุดแต่งสไตล์ยุโรปนะครับออสเตรเลีย ชุดแต่ง GR Sport นั่นเองนะครับ ด้านหน้านะครับบอกได้เลยว่าหล่อมากนะครับ มา ตั้งแต่กระจังหน้านะครับ ชุดสไตล์กระจังหน้า ของชุดแต่งออสเตรเลียสไตล์ GR Sport นะครับ ดีไซน์นะครับเป็นรมดำมาให้นะครับ มาพร้อมกับโลโก้คำว่า Toyota นะครับ มี GR เข้ามานี่เลยนะครับ ดู ที่ช่วงล่างนะครับ โอ้โห ช่วงล่างนะครับ ล้อแม็กนะครับ นี่เลยครับล้อแม็ก ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟหน้า bi-beam นะครับ มาพร้อมกับซุ้มล้อ บึกบึนนะครับ ให้ความบึกบึนดูแล้วหล่อเท่นะครับ หล่อเท่บึกบึนมากครับ ชุดแต่งสไตล์ออสเตรเลียตัวนี้ สวยๆนะครับ เดี๋ยวแพนกล้องดูรอบคันกันนะครับ โอ้ ชุดนี้มีความพิเศษมากนะครับ เป็นเจ้าแห่งกระบะ เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับชุดแต่งตัวนี้นะครับ ดูด้านท้ายกันนะครับ ขนาดแม็กนะครับ โอเค ขออนุญาต แสงไฟอาจจะไม่ได้นะครับ โอเค ล้อแม็กนะครับ ขนาด 20 นะครับ อันนี้ R20 นะครับ นี่ ขออนุญาตเจ้าของรถนะครับ ถ้า เห็นในคลิปก็ยังไงขออนุญาตด้วยนะครับผม โอเคนี่ครับ ด้านท้าย ของตัวรถนะครับ ชุดแต่งสไตล์นี้เป็นชุดแต่งสไตล์ยุโรปนะครับ ขออนุญาตท่านผู้ชมทางช่องนะครับ พอดีไม่ได้เอาไมค์มานะครับผม เดี๋ยวเราด้นสดกันเลยทีเดียว นะครับ ด้านท้ายนะครับ โอเค ดู ที่ช่วงล่างนะครับ โอเค ย้ำอีกครั้งนะครับ ตัวรถนะครับ ตัวเพียวๆนะครับ ราคาตรงนี้นะครับ ราคารถเริ่มต้นอยู่ที่ 856,000 บาทนะครับ ไม่รวมชุดแต่งออสเตรเลีย GR Sport นะครับ โอเคล้อแม็กนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับ ตัวรถ Revo 4 ประตูนะครับ ชุดแต่งออสเตรเลีย GR Sport นะครับ ชุดนี้นะครับมีความพิเศษ ย้ำอีกครั้งนะครับ มีความพิเศษที่กระจังหน้านะครับ สไตล์ชุดแต่งนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ปล่องไฟตัดหมอกเนี่ย เป็นเหมือน แววตา ของ นกอินทรีเลยก็ว่าได้นะครับ ด้านหน้านะครับ โอ้ ชุดแต่งสไตล์ออฟโรดนะครับ ตัวนี้ย้ำอีกครั้งนะครับ ชุดแต่งสไตล์ออฟโรด